แน่อ้าว สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับรายการศิลปะคาบ เชือกนะครับแม่เห็นไหมวันนี้มาผมแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมครับก็ยังคงเป็น ลิงน้อยอยู่เหมือนเดิมนะครับวันนี้ใส่สีส้มเป็นตัวอะไรไม่บอกนะครับ แต่งเสร็จแล้วงานวันนี้งานเช้าเลยนะครับที่จังหวัด สระบุรี นะครับเป็นงานเปิด หอมนสิการ นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกด้วยเห็นเขาบอกว่าจะเป็นงานประจำปีนะครับวันนี้เรามีเล่นทั้งพิธีเปิดตอนเช้าและก็งานกลางคืน นะครับโขนลงใหญ่กว่า100ชีวิตเลยครับวันนี้ ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดเลย นะครับ ตอนเช้าเนี่ยเราจะเล่นชุดยกรบแล้วก็ตอนบ่ายก็จะเล่นเป็น ศึกนะครับไล่เป็นตอนๆไปนะครับซึ่งผมก็จะเล่นทั้งเช้าและเล่นทั้งตอนกลางคืนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝาก Subscribe ให้ผมด้วยโอ๊ยอะไรติด ฝาก Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเราไปดูกันครับว่าวิถีของนักแสดงโขนศิลปินโขนแต่ละท่านที่มาอยู่รวมกันแล้วก็แสดงด้วยกันเป็นยังไง นะครับวันนี้ผมบอกเลยว่า สุดยอดอีกแล้วครับท่านนะครับเพราะว่า มีน้องๆจาก หลายคณะ หลายสถานศึกษาและทั้งเยาวชน ทั้งศิลปินทั้งน้องๆที่กำลังศึกษานาฏศิลป์โขนมารวมตัวกันที่สระบุรี อย่าพลาดนะครับ ไปดูบรรยากาศการแต่งตัวเช้านี้กันก่อนครับผมไปตามผมมา ไปทางไหนอะ ครับผม ระหว่างรอแต่งตัวเราก็มาทำเชือกคาบกันก่อนนะครับเหมือนที่ผมเคยบอกเลยว่าเชือกคาบของแต่ละคนทำไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็เหมือนกันวันนี้เรา เล่นสีส้มนะครับลองศีรษะเสร็จแล้วก็ มาทำเชือกนะครับ ปกติเนี่ยเวลาถ้าเราแสดง ไม่นานนะครับหรือเล่นแบบแป๊บเดียวเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่องของขนาดของเชือกคาบมากก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเล่นนานๆเนี่ยหรือใช้ในการแสดงเนี่ยเยอะๆใช้เวลาในการแสดงนานๆเนี่ยนะครับเชือกคาบเนี่ยก็จะต้องเน้นนิดนึงนะครับเพราะต้องอยู่ กับหัวโขนเนี่ยเป็นเวลานานนะครับแต่อันเนี้ยเล่นไม่นานนะครับเพราะวันนี้เป็นแค่ยกรบ นะครับแล้วก็ นิลนนท์บทบาทไม่ได้เยอะมากเสร็จแล้วครับผมเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ครับผมก็เมื่อเช้าเรียบร้อยไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นช่วงตอนเย็นนะครับในการแสดงโขนชุดใหญ่ นะครับ มีทั้งนักแสดงที่เป็นมืออาชีพ มีทั้งศิลปิน มีทั้งนักศึกษา และมีทั้งเยาวชน นะครับ คืนนี้ก็เล่นที่สระบุรีนะครับ ในงานเปิดหอมนสิการ นะครับ จะสังเกตด้านหลัง นะครับ น้องๆก็จะอยู่กันเยอะมาก ส่วนด้านซ้ายคือเวที นี่คือเวทีที่เราจะแสดงกันในคืนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบงานนะครับ แล้วก็มาดูครับว่าศิลปินโขนเนี่ยเวลาทำการแสดงเนี่ย ในแต่ละครั้ง ความเป็นไปเป็นยังไง จะสนุกสนานไหม เดี๋ยวคืนนี้ผมจะเก็บภาพการแสดงโขนมาฝากครับผม ไปดูข้างในกันอ่ะตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางนักแสดงเยาวชนการละครนะครับ เล่นเป็นตัวอะไรกันครับ
เคลิงครับ
อ๋อ เขนลิง เขนลิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขนลิงนะครับ มีกี่คนครับ
ขอนับก่อนได้ไหมครับ
5 6 7 8 9
10ครับ
10จริงเหรอ กี่คน กี่คน
12ครับ
ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่กับโต้โผ ลีโอ
สวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นขอบคุณมากนะครับที่หาผมมาเล่น
ยินดีครับ ยินดีมากๆครับ ต้องมาครับ
ต้องมา
รวมพลคนรักโขนต้องมาครับ โดยเฉพาะ
นะครับ
ครับโห
งานนี้นะครับถ้าไม่ได้อาจารย์ลีโอ ผมก็ไม่ได้มาเล่นอาจารย์ลีโอเนี่ยก็จะเชิญจากหลายๆที่มารวมกันใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้มีที่ไหนมาบ้างครับ
โอ้ยจริงๆต้องบอกว่า จริงๆมันเป็นเมล็ดพันธุ์ มาจากรั้วเดียวกัน
ครับ
แล้วขยายกิ่งก้านสาขาไปหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิทยาลัยนาฏศิลป์
วิทยาลัยนาฏศิลป์ก็มา
มาครับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
สถาบันบัณฑิต
วิทยาลัยนาฏศิลป์นี้ต้องบอกเลยหลายที่เลยนะครับ หลักๆเลยนาฏศิลป์นครราชสีมา
นครราชสีมา
นาฏศิลป์สุพรรณ
สุพรรณ
นาฏศิลป์ลพบุรีในโซนพื้นที่ใกล้ๆนะครับแล้วก็จะมีโรงเรียนที่
ลพบุรี
พี่ๆน้องๆนาฏศิลป์เราจบไปประกอบอาชีพเป็นคุณครูไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสาธิตมสว นะครับโขนโรงเรียนราชินีแล้วก็โขนเด็กเอกชนการละครครับ
โขนของเอกชนการละคร
ครับ
เมื่อเช้านะครับเป็นชุดเล็กยกรบขนาดชุดเล็กนะครับนักแสดงกว่า40ชีวิต
ครับ
นะครับคืนนี้นักแสดงทั้งหมดกี่ชีวิตครับ
ครับ ทั้งหมดน่าจะอยู่ประมาณ120ถึง140ชีวิตครับ
100โอ๊ยตายอันนี้ยิ่งกว่าโขนโรงนะครับเฉพาะการแสดงโขนอย่างเดียวที่เป็นฉากยกรบแล้วมีทั้งเขนยักษ์และเขนลิง ท่านผู้ชมเชื่อผมหาดูยากครับในยุคปัจจุบันนี้ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้ามีทั้งเขนยักษ์เขนลิงมีทั้งเสนายักษ์เสนาลิงมีพญาวานรครบชุดนะครับทศกัณฐ์ นะครับ3 2 3 ตัว
ครับ
พระรามอีกนะครับโอ้โหเทวดานางฟ้าอีกเยอะมากๆเลยนะครับ อยากให้ครูลีโอเชิญชวน
ยินดีเลยนะครับสำหรับเยาวชนทุกๆท่านนะครับที่สนใจกิจกรรมการเรียนรู้โขนเพราะโขนจริงๆแล้วเนี่ยช่วยพัฒนาทักษะผู้เรียนไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายด้านสติปัญญาด้านอารมณ์แล้วก็ด้านสังคม ในปัจจุบันนะครับ ทางกิจกรรมการเรียนรู้โขนเนี่ยมีหลายที่มากเลยนะครับแต่ถ้าเป็นโขนเด็กเลยนะครับระดับอนุบาลหรือประถมเนี่ย เอกชนการละครยินดีเลยนะครับมาเรียนได้เลยนะครับมีบุคลากรมีสื่อการเรียนรู้ที่ครบครันและที่สำคัญ เราก็จะรวบรวมกันไปเนี่ยแหละครับคนโขน Facebook เอกชนการละครแล้วก็ YouTube ได้เลยครับ
Facebook เอกชนการละครลองเข้าไปดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมช่องศิลปะคาบเชือกนะครับอยากจะ
การละคร
ลองให้ลูกหลานเนี่ยฝึกสัมผัส วิถีของคำว่าคนโขนหรือศิลปินโขนนะครับเอกชนการละครคือทางเลือกหนึ่ง
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ลีโอมากเดี๋ยวผมขอเดินไปเดินมาเดี๋ยวถ้าเจอแล้วเราคุยกันต่ออีกรอบหนึ่ง
ครับ ได้ครับยินดีครับสวัสดีคร
นะครับ ขอัอนุญาตขึ้นราชรถก่อน
บ ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
ผมนึกว่าหาผมมาขึ้นราชรถ
ถ้าขึ้นราชรถชุดสีส้มอย่างนี้ต้องพระเพลิงเลยพระหักคีมา
ไปครับไป
โอเคครับ
ดูกันต่อ เดินไปเดินมาเจอ ศิลปินโขนรามคำแหงผมใช้คำนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้น้องชายผมแนะนำตัวนิดนึงก่อนนะครับ
ครับร้อยตำรวจตรีสุรเชษฐ์เสริมบุญส่งครับ เป็นศิษย์โขนรามคำแหงครับโขนยักษ์ครับ
เชษครับ จับผมไหมครับ
ไม่จับครับ
<laughs> พี่เชษครับวันนี้มาทำอะไร
วันนี้มาช่วยเล่นเป็นเสนาครับ
มาแสดงเป็นเสนานะครับ พี่เชษครับผมถามจริงๆทำไมคนที่ไป ทำงานในสายอาชีพที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะครับถึงชอบศิลปะและวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะการแสดงโขน
อันนี้เป็นความฝันตั้งแต่เด็กอะครับ ที่ชอบดูโขนแล้วพอมีโอกาสที่รามคำแหงเขาเปิดสอนเนี่ยเราก็ได้เข้ามาทำสิ่งที่เรารัก ครับแล้วก็ตั้งใจอยากเป็นตั้งแต่เด็กแต่เมื่อในสายอาชีพเราไม่ได้ไปทางวิทยาลัยนาฏศิลป์แต่ยังมีหลายๆสถาบันที่เปิดให้บุคคลภายนอกเข้ามาเรียนได้ ก็เชิญชวนครับสำหรับคนที่ อยู่สายอาชีพที่ไม่ใช่เด็กนาฏศิลป์แต่ชอบศิลปะวัฒนธรรมอย่างเช่นการแสดงโขนเนี่ย มีหลายสถาบันเปิดรับครับเชิญชวนให้มาร่วมแสดงเป็น นัก
กองกำลังของเรา
กองกำลังใช่กองกำลังวัฒนธรรม
กองกำลังวัฒนธรรมนะครับที่มีใจรักไม่ว่าจะเป็นเด็กนะครับเป็นผู้ใหญ่คนทำงานก็สามารถที่จะฝึกได้นะครับใจคุณมากายคุณก็เดินใช่ไหมครับ
ของ ใช่ครับ
นอกจากนั้นครับผมได้ยินข่าวมาว่า พี่เชษฐ์ นะครับมี หัวโขนเยอะเป็นนักสะสมหัวโขนตัวยงนะครับตอนนี้มีจำนวนกี่ศีรษะครับผม
น่าจะ20กว่าครับแล้วก็ยังมีอยู่ตามบ้านช่างที่
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ซัดไปแล้ว30หัว30ศีรษะ นะครับ ในจำนวนทั้ง30ศีรษะนะครับ ชอบที่สุดเลยเนี่ยชอบศีรษะอะไร
ชอบที่สุดนี่น่าจะเป็นล่าสุดที่เพิ่งแสดงก็คือมังกรกัน
มังกรกันนะครับเป็นศีรษะโขนฝ่ายยักษ์นะครับเป็นอสูรตนหนึ่งที่มีศีรษะเนี่ยหรือหัวโขนเนี่ย ค่อนข้างที่จะวิจิตรและก็แตกต่างจากศีรษะโขนอื่นโดยทั่วไป คนนี้ไม่ธรรมดานะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยววันหลังขอสัมภาษณ์อีกเป็นระยะระยะนี่
ได้ครับ ยินดีครับ
วันนี้ดีใจมากเลยครับได้เล่นเวทีเดียวกัน
ใช่ครับนานๆจะได้มีโอกาสร่วมกันที
ใช่ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ไปต่อครับ ครับผมเดินมาเรื่อยๆก็มาเจอทีมน้องๆนักแสดงอีกนะครับ ก็เลยต้องแวะครับโดยเฉพาะพลักษ์นั่งข้างๆผมนี่หน้าตาแย่มากแต่ได้เล่นพลักษ์อ่ะ
อืมไม่ใช่แล้
<laughs> โอ้ยนี่เลยนะ
ว ไม่ได้แล้ว
นี่มือหนึ่งนะครับเนี่ยไปงานไหนก็เจอนะครับล่าสุดถ้าใครจำได้นะครับเราไปงานที่วัดพระพิเรนไปแสดงอะไรครับ
ไปรำถวายมือไปเล่นลิเกทรงเครื่องมา
นางไปแสดงลิเกทรงเครื่องวันนี้ แสดงเป็นตัวอะไรครับ
เป็นพลักษ์ครับ
พระลักษณ์นะครับแหมไอเราก็เข้าใจนึกว่า เป็นเสนาลิงสีเหลือง <laughs> อ่ะมาดูฝั่งตรงข้ามผมบ้าง หน้าตางั้นๆเลยครับ ออกแนวเด็กใต้ขี้เล นะผมนี่เด็กกรุงเทพหน้าตาดีนะฮะกรุงเทพบ้านอยู่หาดใหญ่ <laughs>
คนในนี่ครับ
คนหาดใหญ่ครับ คนใต้ อ่ะมาว่ากันชื่ออะไรครับ
ชื่อโตครับ
โต
ครับ
เฮ้ยเราชื่อเป็นดาราเลยอ่ะ
ตัวโต
โตมาจากไหน
มาจากวิไลนาฏศิลป์โคราชครับ
วิไลนาฏศิลป์นครอะไรวะ
นครราชสีมา
นครราชสีมาครับ
โอ้โหกระจอกวิไลนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช <laughs> วิไลนาฏศิลป์
นครราชสี
นครราชสีมาข้างหลังจากที่ไหนครับ
วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมาครับ
วิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมา
ไกลมาก
ยกกองทัพวานอน
มีแค่ส่วน
ยักษ์ด้วยลงกาด้วยนะครับมาถึงสระบุรีแล้วก็มาร่วมกันแสดงในงานนี้นะครับเห็นไหมครับว่างานนี้น่าสนุกมากโดยเฉพาะโขนมีนะครับทีมงานนักแสดงหลากหลายมากๆเลยนะครับ ไม่ถามไม่ได้ครับเพราะผมเป็นคนชอบเสนาลิงสีนี้ที่สุดชื่ออะไรครับ
ชื่อติวครับ
ติวบ้านอยู่ไหนครับ
อยู่บุรีรัมย์ครับ
เขามาจากโคราช เฮ้ยนายสตรอปเลย
มาคุยเลยอ่ะจ้าคุยเลยจ้า
ของถนัดเฮ้ยผมพูดไม่ได้ผมมั่วเอานะครับทำไมมาเรียนโขน
ก็ตามจริงนะครับเพิ่งรู้จักโขนตอนปวช1ครับ
ม.4 อ๋อตอนนี้ก็ม.4 อยู่
ม2เฮ้ย
เฮ้ย
ปวช2ครับ
โอ้ยเล่นสมุกเครียดเลย อ๋อตอนนี้ปวช
สอง
2แต่เพิ่งรู้จักตอนปวช1แล้วทำไมเลือกเรียนโขนลิง หน้าอย่างเราต้องพระราม
ใช่
น้ำ
ทำไมเลือกเรียนโขนลิง
เพราะว่า รู้สึกว่าแบบ ชอบครับ
ชอบ
ชอบลิงหรือครูชอบแล้วเราต้องเรียนหรือเราชอบลิงเอง
ชอบเองครับ
อืม
ชอบลิงเพราะนั้นสังเกตนะครับท่านผู้ชมคนที่เรียนลิงหน้าตาดีทุกคน นะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างตัวเอง
ดีนะว่าเคยเรียนลิง
นะครับ <laughs> อ่ะทีนี้ข้างหลังครับผมข้างหลังมา เอาสีชมพูก่อนชื่ออะไรครับ
ชื่อเปรมครับ
เปรม เป็นตัวลิงใช่ไหมครับ
ครับผม
วันนี้เปรมแสดงเป็นแสดงตอนอะไรครับ เอาแต่หาแล้วคุณจอมถามอะไรวะ เฮ้ยยกลบยกลบ
เล่นตอนอะไรบ้างเล่นตอนอะไรบ้างยกลบครับ
ยกลบยกลบยก ยกลบยกลบ โอ้ตาย เครียดเลยเนี่ยเราทำอะไรบ้างวะเมื่อเช้าลบเมื่อเช้าอะไรเมื่อเช้ายกลบ
เมื่อเช้ายกลบครับ
ตอนบ่ายใช่
ตอนบ่ายมี
มีอะไร
ยกลบกับ
ขาดเสียงขาดโกน
ขาดเสียงขาด
นี่เรามาโรงเดียวกันปะวะ <laughs> อ้าวนี่มาดูม่วงน้อยผมม่วงน้อยชื่ออะไรครับ
กรุ่ง
อะ
ตอนรายการ
กุ้ง กุ้งเรียนปวชไหนครับ
ปวช2ครับ
ปวช2เห็นไหมครับสังเกตนะครับว่า ช่วงอายุของศิลปินเราในวันนี้จะอยู่ปวช1ปวช2นะครับผมเนี่ยปวช3
ไม่ใช่ครับ
<laughs> เอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ่ะมานี่มาสุดสวยของผมค่ะ นี่
นี่
ชื่ออะไรคะ ปุ๊เอ้ยฮะ เอ้ยปุ๊โก ปุ๊โกเล่นตัวอะไรลูก
เออ
ชื่อปุ๊โกะครับแต่เล่นราชสีห์ครับ
ยอดหายไม่ต้องถาม
ขอบอกทำไมเล่นราชสีห์ใครกลั่นแกล้ง
แบบอยากแบบมาร่วมงานด้วย
เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับเราคือเอกราชสีห์เลยใช่ไหม
<laughs> เรียนโทขนลิงผมครับ
อ๋อโทขนลิงเอกอะไรลูก
เอกปีครับ
โอ้ยตาย เอกปี เป่าทั้งวัน ตัวต่อไปนี่เอายักษ์สักตัวหนึ่งเอายักษ์สักตัวหนึ่งชื่ออะไรครับพ่อ
ปรมาจารย์
ชื่อยักษ์ครับ
อ้าว
อ้าว
ชื่อยักษ์ด้วยเรียนโขน ยักษ์ด้วยนะครับยักษ์อยู่ปวชไหนครับ
ปวช3
เห็นไหมนี่รุ่นเดียวกับผมปวช3นะครับทำไมยักษ์มาเรียนโขนยักษ์ครับ เพราะชื่อยักษ์ขอบคุณครับเรียบร้อยเราถามเสร็จเรียบร้อยเลย <laughs> ทำไมครับยักษ์
ตอนแรกไม่รู้จัก
อ้าว
พ่อพามา
เอาแล้ว ตั้งแต่มอต้นหนึ่งเลยเฮ้ยคุณกับผมไปด้วยกันได้เพราะว่าผมก็พ่อพามาเรียนเหมือนกันนะครับ พ่อเป็นแรงบันดาลใจทำให้เรามีวันนี้ได้ นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่งนะครับน้องๆจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นครราชสีมานะครับเดี๋ยวเราไปดูหลังเวทีกันต่อนะครับว่ามีอะไรใกล้จะแสดงแล้วครับเทปนี้อย่าพลาดนะครับสนุกมากขอบอกครับผมไปครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราตามไป เพราะว่า
แสงมันสะท้อน มันไปส่องทางนู้น
พี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่เจอกันอีกแล้ววันนี้ส้มดำส้มดำ
เล่นด้วยกันเลยวันนี้
วันนี้เล่นด้วยกันเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้พูดคุยกับเหล่าศิลปินทุกคนแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะใกล้ที่จากการแสดงโขนแล้วนะครับพิธีกรก็ขึ้นไป กล่าวแนะนำการแสดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้การแสดงโขนจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนแล้วผมออกตอนไหนแสดงเป็นยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับการแสดงโขนวันนี้นะครับมีทั้งตอนนารายณ์ปราบนนทุกข์ประเดิมศึกนะครับแล้วก็ ถวายลิง นะครับก็เป็นการรวมตัวกันของเหล่าศิลปินนะครับแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นหุ่นละครเล็กของ โจหลุยด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นพี่ชายสุชิรักษ์พี่แกะก็มา standby ละนะครับเพื่อใครสนใจนะครับผมคิดว่าปีหน้าฟ้าใหม่ก็น่าจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามด้วยเผื่อผมจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะพาพวกเราเนี่ยไปชมบรรยากาศการแสดงโขนในที่ต่างๆและที่วันนี้ครับพลาดไม่ได้เลยนะครับวันนี้ ครูจอมเล่นนิลนนท์ครับได้มาลัยด้วยเดี๋ยวจะย้ายไปเล่นลิเกแล้วครับถ้าเล่นโขนแล้วได้มาลัยแบบนี้นะครับ อันนี้แหละครับคือความสุขของศิลปินกำลังใจเล็กๆน้อยๆก็ถือว่านะครับ ดีที่สุดเลยนะครับยังไงก็ตามอย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยฝากกดถูกใจฝากแชร์ฝาก Subscribe ฝากเคาะระฆังสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วจะพาทุกคนไปร่วมกับกิจกรรมการแสดงโขนอย่างนี้ นะครับในเวทีในงานดีๆต่อไปครับฝากติดตามด้วยนะครับศิลปะคาบเชือก คุณจอมไปแล้ว